ภาพยนตร์นับ 29 เรื่องที่มีความสร้างสรรค์ สร้างทิศทางใหม่ให้กับภาพยนตร์ไทย ของผู้กำกับภาพยนตร์ไทย นายสมบูรณ์สุข นิยมศิริ หรือเปียกโปสเตอร์ ศิลปินผู้ยอดเยี่ยมในด้านการสร้าง การกำกับภาพยนตร์ เป็นผู้ทรงคุณค่าคนหนึ่งในวงการศิลปะการแสดงของไทย นายสมบูรณ์สุข นิยมศิริ หรือเปียกโปสเตอร์ ปัจจุบันอายุ 83 ปี ด้วยความเป็นศิลปินนักวาดรูปที่มีความวิจิตรงดงามในใจ ทำให้เปียกโปสเตอร์มีมุมมองที่สวยงาม แปลกตา เป็นที่ประทับใจและติดตามของประชาชนผู้ชมอย่างยิ่ง ดังเช่นภาพยนตร์เรื่อง โทน ดวง ชู้ เขาสมิง ไวยอลวน แก้ว ไวยระเริง สะพานรักสารสิน เป็นต้น
เราเขียน storyboard ก่อนทั้งหมดเรารู้เลยมันมีตรงไหนที่ผิดหลายสิทธิ์เพราะมันมีภาพนิ่งให้ดูอยู่ นี่คือวิธีการทำหนังของผมแล้วก็มีความสุขด้วยได้ตอนเขียนรูปเนี่ยไม่งั้น ถ้าไม่ได้เขียนรูปเนี่ยมันก็ผิด เป้าหมายชีวิตของเรา
ความสามารถสร้างภาพลักษณ์นักแสดงที่ไม่จำเป็นต้องเน้นรูปร่างหน้าตา เป็นอีกหนึ่งในความสร้างสรรค์ของเปียกโปสเตอร์ จนได้ชื่อว่านักสร้างและนักปั้นดารา สร้างบุคลากรในการแสดงให้กับวงการภาพยนตร์ไทยจำนวนมาก ดังเช่น สังทองสีใส จากเรื่องโทน ไพโรจน์ใจสิงห์จากเรื่องดวง วันดีศรีตรังจากเรื่องชู้ ไพโรจน์สังวริบุตรจากเรื่องไวยอลวน ทูลหิรัญยทรัพย์จากเรื่องแก้ว อัมพลลำพูนจากเรื่องไวยระเริง เป็นต้น รวมทั้งมีการเขียนบทเป็นสตอรี่บอร์ด ใช้มุมกล้องและองค์ประกอบภาพอย่างมีศิลปะ
ผมไม่เลือกไอ้ concept ของหนัง แต่ว่าผมอยากจะดูว่า มันมีอะไรที่ผมจะ แอบแฝงเข้าไปให้มันลึกกว่าที่คนเห็นได้บ้าง
ด้วยผลงานยอดเยี่ยมมากมาย จึงได้รับรางวัลด้านภาพยนตร์จำนวนมาก อีกทั้งเป็นครูสอนและวิทยากร เทคนิควิธีการสร้างสรรค์ภาพยนตร์ นับว่าเป็นบุคคลที่เป็นที่ยอมรับและยกย่องให้เป็นปูชนียบุคคลของวงการภาพยนตร์ไทย นายสมบูรณ์สุข นิยมศิริ จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ พุทธศักราช 2558